Don't trade on me เขาเป็นอะไรกับซาลาซาสลิเทอรินหรือเปล่าเขามีรูปงูด้วย เฮ้ยอันนี้มันกดได้ด้วยเหรอ นี่คืออะไรอ่ะ เอ้ย มาเด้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 มันคืออะไรก็ไม่รู้ อะไรวะเนี่ย
Several there were not enough Trump have found out there are millions of in in immigrants already in America. Now he votes to deport.
Two thousand years later.
อ๋อ ทุ่มเขาออกไปอะค่ะ ที่เราต้องเอาเขาออกไป เราได้เป็นประธานาธิบดี มาเด้ ออกไป นี่เป็นเรื่องของฉัน หนึ่งหนึ่งไปไอ้ดม ออกไป ออกไป เอากูออกไปเอง <laughs> เฮ้ยทำไงอะทุกคน เอาต้องไล่มันออก ออกไป ไป โดดเตะมัน โดดเตะขาคู่เออมาเด้ มาเด้มาเด้มาเด้ มาเด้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  โดดเตะขาคู่โชว์ไปหนึ่งที โดดเตะขาคู่โอ้โห เอาเดี๋ยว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 ไปเอ้ยเอาไปอีก ไม่มีของดีเหรอวะ โค้ชไลน์จำไม่ได้ เออไปไงล่ะอ๋อเขาแค่เดินชนก็ได้นะไปดีแล้วอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย มาเดเดี๋ยวเต้นโชว์ไปเลย ซี ดี บี ได้บ้านะครับ ประธานาธิบดีก็เต้นเพลงดีได้ด้วยว่ะ ซี ดี โกเดเซมาโกเด ซี ซี บี เซโกเดเซซีอันนี้เรียนจากผมมาเยอะดิประธานาธิบดีผมเต้นได้ดูบ่อยอ่ะดิ เอาว่ะเฮ้ยนี่มันวิดพื้นโชว์เตะแม่งออกไปก่อนเลยออกไปออกไปไปออกไปออกไป ออกไปออกไป เอาเข้ามุมครับโคสไลตอนนี้ผมโคสไลเขาเข้าไปแล้วแล้วผมกำลังจะวิ่งชิ่งกับเชือกครับผมแล้วเขาผมก็กระเด้งเชือกเข้าไปโดนเขาอีกทีแล้วตอนนี้ผมใช้ตัวผมเด้งเชือกกลับไปอีกทีครับวิกผมจะหลุดแต่ไม่หลุดแล้วเขาก็กำหัวไปก่อน โดนกับผมไปอีกแล้วครับแล้วตอนนี้ผมนั้นจะจะตีลังกาโชว์ทำไมก่อน อ่าแล้วกูก็ออกไปก่อนเลยละกันอะไรน่ะฮัลโหล เอาแล้วผมก็ทำเขาออกมาได้แบบงงแล้วจุดนี้ต้องเล่นใหม่ เอาละผมมาปุ๊บแล้วผมก็กระโดดเตะขาคู่แล้วก็ออกแบบแบกไปเลยละกัน เอาละครับผมนะตรงจุดนี้ศัตรูผมอยู่ข้างหน้าเฮ้ย มันมีสองคนนี่หว่าเพิ่งสังเกตไอ้หานี่มันขึ้นไปอยู่ข้างบน อ้าวตอนนี้เราทำไงเราทำไงแล้วก็เตะไม่ได้ โอ้โหนี่มันบล็อกหัวครับผมโอ้ยเอาดิ clothesline clothesline เราต้องจำ จำ จำแล้วออกไปเลยโอ้โหมันไอคนนี้มันถึกไอคนนี้มันถึกไอคนนี้มันถือว่าเล่นเป็นเล่นเป็นเหรอ เล่นเป็นเหรอเขี่ยวไปเขี่ยวไปก่อนเขี่ยวเขี่ยวไปไม่ได้ไม่ได้เขี่ยวมันออกไป เขี่ยวมันออกไป เอาด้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  ตกตกแล้วสวยถ้าต่อไปผมจะกระโดดชิงแม่งออกไปเลย เป็นยังไงล่ะครับผมเป็นยังไงเป็นยังไง แน่นอนธรรมดาไอ้หนุ่ม ไอ้ไม่ต้องสรรเสริญเยอะ ไปที่ด่านต่อไปเฮ้ยมีหนุ่มนินจาไอ้นี่มันนักฆ่าในตำนานอืมนักฆ่าในตำนานเฮ้ยเฮ้ยนี่มันไอ้นี่มันถึกเว้ยเฮ้ย ไปเดี๋ยวมันยังไงมันยังไง มันยังไงล่ะมันยังไงล่ะ มันยังไงล่ะ มันยังไงล่ะ เฮ้ยอะฮะรู้จักเตะตัดขาเฮ้ยโอ้โหตัวโล่งตัวโล่งเลย เอาใหม่ใหม่ขอใหม่ โอเค กระโดดออกมาก่อนแบบว่าที่นี่มันอันตรายเออ เฮ้ยว่าโหมดนี้สนุกกว่า <laughs> เอายังไงเอายังไงดีเอายังไงดีเอายังไงดี กระโดดเตะไปหนึ่งทีเฮ้ย เวียงนี่เวียงเวียงกดอะไรอ่ะ อ้าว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 เมื่อกี้ผมกดเวียงไงวะ เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้มันผมกดผมเวียงทำยังไงอะ เออไปเตะ เออแล้วกูก็ออกมาก่อนแล้วกูกดพีดนี่ <laughs> เออไข่ โอ้โหท่านี้ ท่านี้เอาไม่ไหว <laughs> อะไรอ่ะท่าอะไรไก่ย่างห้าดาวปะเนี่ยฮัลโหล เตะไปเลย มันแข็งเหรอ เอ็งแข็งเหรอ เอ็ง <laughs> ได้ข่าวว่าแข็งไอ้นี่ ไอ้นี่แข็งเหรอ แข็งเหรอเฮ้ย เอ้ยโดนผลักออกไปดิโดนผลัก clothesline clothesline โดนผลักดิโดนผลักโดนผลักผลไม้รวมไปก่อน โดนผลักดิเอ้ยอยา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  ถามจริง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  โดนผลักออกไปก่อนเลยโดนผลักออกไปก่อนเลยไม่เล่นกับเธอหรอก โดนผลักออกไปดิโดนผลักออกไปเลย โดนผลักเอาโดนก็โดนเตะ โดนอ้า อยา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  โดนผลักกันไปก่อน โดนผลักกันไปดิ โดนผลักกันไปเลยเดี๋ยว โดนผลักกันไปดิ โดนผลักกันไปเลยวิวิวิไอ้นี่มันไอ้นี่มันจุกไอ้นี่มันจุก จุกอะไรเราเตะเข้าไปที่หน้าที ผลักเข้าไปเย้ ผมทำได้แล้วผมได้ยืนบนสังเวียนถ้าผมยืนอยู่บนสังเวียนผมก็ ขอเสียงเชียร์อีกหน่อย โอเคประธานาธิบดีพิว พิวนะ พิวเลย เฮ้ยมันยังไม่จบอีกเหรอมีหลายด่านจัง ก็มาก็มาอุ้ยเราต้องผลักหนูน้อยออกไปด้วยเหรอ เอายังไงล่ะตัวใหญ่แล้วไงนี่มันก็ต้องยอมให้ผม ผมยอมแพ้เลยละกัน ธรรมดาธรรมดาใส่ไข่สองฟอง มาเด้ กดผิด ออกไป ออกไปเลยนะ ออกไปเลย นี่เป็นเรื่องของเรา อุ้ยเธอทานนะไม่ได้มาตีแทเด็กโอ้โหเด็กเวนเออไม่ใช่ผมนี่แหละ เอาไปอีแม่อีแม่ออกไปแล้วอีพ่อออกไป อีพ่อออกไป อีพ่อออกไปสิ อีพ่อออกไป อีพ่อออกไปอีพ่อออกไปเฮ้ยไม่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 ผมผมผมพันผมพันประธานาธิบดีติดพันงานยุ่งเกินพันเออเอ้ยผมกลับเข้ามาได้ผมกลับเข้ามาได้อยู่ผมจะกลับเข้ามาได้อยู่ ผลักออกไปอีกทีผลักผลักยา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 ยังเหลือเด็กยังเหลือเด็กแกล้งเด็กกันละกูถนัดเลยงานนี้ เด็กกับผู้หญิงเนี่ยงานถนัด อย่าทำร้ายเด็กขอร้องโอ้เป็นภาพที่ <laughs> โอ้เป็นภาพที่รุนแรงมากประธานเด็ก เออเก่งกับเด็กเว้ยเย้ เย้ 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 โอ้กูเก่งกับเด็กเกิน มันจะมีใครแข็งแกร่งยิ่งกว่าผม โอ้โหมึง ไปอยู่บ้านดูได้ไงวะ ไปเด้อก็ผิด ไปด้วย อ้าเลย ไปด้วยโอ้ติด ไปด้วยอ้าไปถึง ไปด้วยอ้าว้าเลยแบบเลย ว้าว้านี่ยังไงล่ะ ในเมื่อข้ามาได้แล้วพวกเองน่ะ ก็ต้องออกไป มันจะมีแค่คนเดียวเท่านั้นแหละที่จะอยู่บนนี้ได้เข้าใจปะ และจะมีหนึ่งคนเท่านั้น ที่จะยืนอยู่บนนี้ได้ เออ เอาดิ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  เอาดิเอ้ย ธรรมดาธรรมดาธรรมดา เฮ้ย หมดแล้วโอ้โหกำลังเพลินเนอะมันจะจัดเลยแล้วไปตัดยังไงวะเนี่ยโอ้ยมันมีไอ้นี่ครับอ๋อ มันมีโหมดใหม่เพิ่มขึ้นมาครับสนุกอยู่นะเนี่ย เออเดี๋ยวไปตัดสลับสลับกันละกันละกันนะครับผมเอาละกันละกันละกันละละละกันละกันละกันละเอาละฮะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันด้วยนะในการช่วยประธานาธิบดีวันนี้ผมช่วยเขาได้แบบอีสลปิกมากๆเลยนะครับผ่านไปหลาย map แล้วก็หลายด่านแล้วผมก็ช่วยเขาได้อย่างเซ็ก successfully มากเอาละฮะส่วนใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับผมฝากกดติดตามกันด้วยทั้งสามช่องทาง Facebook YouTube แล้วก็ Twitch TV นะครับ